เราจะเห็นว่าตาสองข้างเนี่ยเห็นตาดำไม่เหมือนกันเนาะ ตาดำข้างเนี้ยมันหลีกว่าข้างนี้นะครับเพราะว่ากล้ามเนื้อมันอ่อนแรงเนี่ย กล้ามเนื้อตามันอ่อนแรงต้องปรับกล้ามเนื้อนะครับ กล้ามเนื้อที่ว่านั่น หลับตานะครับมันจะเป็นกล้ามเนื้อที่ วิ่งมาเกาะที่ขอบล่างของตานะครับเวลาลืมตามันจะดึงขึ้นนะฮะลืมตาดิครับเนี่ยมันจะดึงขึ้นไป แต่นี่ครั้งนี้เนี่ยมันดึงไม่ไหวมันดึงได้แค่ 70% เองนะครับแต่นี่เราจะทำก็เลยต้องทำสองตาหลับตาครับลืมตาครับ เอาอย่างนี้นะครับ เนี่ยทำแก้ปัญหาหางตาตกตรงนี้ วันหลังควรจะทำหางตาด้วย ตอนนี้ แก้กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงข้างนี้ลืมตาครับ ทำแล้วก็จะตาจะ โตขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับแล้วก็แก้หางตาตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นการใช้ระบบเจาะ เข้าไปแล้วก็ไปล็อกชั้นเนี่ย จะช่วยแก้ปัญหาทั้ง <coughs> การทำตาสองชั้นและ การแก้ปัญหากล้ามเนื้อตาอ่อนแรง อันนี้ก็เป็นความ ผิดปกติมาตั้งแต่เกิดนะใช่ไหมเป็นตั้งแต่เกิดตั้งแต่เล็กๆก็เป็นละ
ใช่ค่ะ ไม่แน่ใจค่ะรู้ตัวว่าตอนที่เป็น เดินประกวดนางงามหรือการแต่งหน้าช่างเขาก็จะแก้ปัญหาตรงด้านซ้ายรู้ตัวค่ะว่าเหมือนหนังตาตกแค่นั้นเองเหมือนตาไม่เท่ากันแต่ที่จริงแล้วอะค่ะไม่รู้ปัญหาที่แท้จริงก็แก้ด้วยวิธีการแปะสติกเกอร์ชั้นตาค่ะให้เหมือนแบบตาเท่ากันก็ดีขึ้นค่ะเพราะว่าจะติดให้มันเป็นสองชั้นหนาๆแล้วก็เราก็ระบายสี
โอเค
แล้วก็ใช้อายไลเนอร์กรีดตา มันก็คือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปในแต่ละงานนั้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดหน้าสดจริงๆอะค่ะไม่รอด
แล้วทำไมวันนี้ถึงเลือกมาที่นี่เลยครับ
ก็เพราะว่าที่นี่คุณหมอนะคะก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในแก้ในเรื่องของ เขาเรียกว่าหนังตากล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะก็เลยต้องเลือกมากับคุณหมอชลธิศค่ะแล้วพอได้ปรึกษาเราก็เลยให้ความมั่นใจค่ะว่าสิ่งที่เราต้องการตั้งนานและตั้งหลายปีเนี่ยแหละค่ะเป็นสิ่งที่ เราอยากจะแก้ปัญหาตรงจุดบกพร่องบนใบหน้าตรงดวงตาตรงนี้แหละค่ะ